<c oughs> เรื่องทำวัดเช้าทำวัดเย็นนี่มันไม่มีประเพณีในร,รั้งพุทธการให้เรามาตั้งกันขึ้นในประเทศนี่ที่พุทธศาสนาเข้ามาถึงแต่ว่าการกระทำบางอย่างซึ่งรวมอยู่ในการทำวัดสวดมนต์นี่มันมีบางอย่างมีขังรร้งพุทธการนั่น ันคือการสาธยายธรรม <c oughs> ถ้าเธอมีปัญญาฉลาดสังเกตจะพบว่าที่รีทกวัดเชา้าทมวัดเย็นเนี่ยที่จะทำกำลังจะทำเนี่ยทมวัดเย็นเนี่ยในการทาวัดเย็นนั่นอย่างแรกที่สุดนะมันก็มีการสาธยายให้ธรรมะ ที่เป็นหลักปฏิบัตินิสสาธยายรายละเอียดของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังคคุณซึ่งก็กล่าวได้ว่าหรือเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ต้องรู้และต้องปฏิบัติด,ด้วยเหมือนกันนี่เพื่อไม่ให้มันลืมแล้วก็สาธยายการสาธยายนั้นนะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ มีประโยชน์คือไม่ลืมไงไม่ลืมที่นี้มันยังมีดีกว่านั้นนซึ่งอาจจะไม่เคยได้ยินก็ได้เขาเรียกว่าทางแห่งวิมุตมต,ตายาตนะทางที่จะติดต่อกับวิมุตต์เพราะเมื่อภิกษุฟังธรรมฟังธรรมอยู่ก็ดีเมื่อบุคคลเมื่อบุคคลฟังธรรมอยู่ก็ดี แสดงคำอยู่ก็ดีสาธยายธรรมอยู่ก็ดีคิดนึกทำอยู่ก็ดีเจริญภาวนาอยู่ก็ดีห้าอย่างนี้มันเป็นทางแห่งวิมุตติข้อแรกเมื่อภิกษุฟังธรรมข้าใจธรรมซึมทราบในธรรมเกิดปราโมทเกิดปีติเกิดสุขเกิดสมาธิตามลำดับ เกิดสมาธิแล้วก็เกิดยถาภูตยานัศสนะเห็นธรรมธรรมที่เป็นจริงมันก็เกิดนิพพิทาวิราคะแลวิมุตติภิกษุเป็นผู้ฟังธรรมบุคคลฟังธรรมจิตไปตามแนวนั้นทีนี้เมื่อบุคคลแสดงธรรมให้ผู้อื่นฟังอยู่ไม่ใช่ฟังธรรมนะแต่เป็นผู้แสดงตัวเองนี่ แสดงไปคิดนึกไปใค,คล้ควรไปแสดงไปอย่างลึกซึ้งนะั่นแหละมันถึงจุดที่ว่าเข้าใจธรรมที่แสดงพอใจมีปราโมโอดมีปีติมีความสุขน,นีสมาธิขึ้นมาโดยความพอใจนะแล้วก็มียะถาภูตยานทัศน์นะเห็นธรรมที่เป็นจริงเพราะจิตเป็นสมาธิแล้ว น้วเกิดนิพพิธาเบือนนายราคะคลายกำหนัดหรือจิตก,ก็กหลุดพ้นจากสิ่งที่ยึดถือนี่อย่างที่สองเป็นผู้แสดงธรรมอย่างที่สามสาธยายธรรมเนื่อเขาธรรมะมาสาธยายอยู่ซึมซาบในธรรมะนั่นโดยเฉพาะ เกิดความปีติปราโมทก็เป็นสุขชนิดที่จะทำให้เกิดจิตเป็นสมาธิเป็นสมาธิก็มียา,ยาเห็นตามที่เป็นจริงคือยถาภูตญาณทัศนะมันเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเลยหลุดพ้นเมื่อสาธยายรำอยู่แท้ๆก็เป็นโอกาสที่บุคคลมีจิตชนิดนั้น คือแจ่มแจ้งในธรรมมีปราโมดมีปีติมีสุขมีสมาธิแล้วก็มียะถาภูตยานัศสนะมีนิพพิธามีวิราคะแล้วก็มีวิมุตต์ส่วนคิดธรรมะทำปิปิปัฒนาภาวนานั้นจะไม่พูดถึงและเพราะมันมยังไม่เกี่ยวกันทีนี้เราว่าเราฟังธรรมก็ดีเราแสดงธรรม เองก็ดีเราสาธยายทำอยู่ก็ดี <c oughs> สามอย่างนี้เป็นเป็นเหตุให้เกิดโอกาสสำหรับจิตใจที่จะรวมกันเป็นสมาธิเห็นธรรมตามที่เป็นจริงแล้วก็วิมุติได้ทีนี้ในการทำวัดเช้าวัดเย็นนี่มันมีสาธยาย ก็ถือว่าบทสวดของเราเนะี่ยมันเป็นบทสาธยายก็จะต้องทำให้เป็นการสาธยายที่ดีด้วยจิตที่สํารวมดีคือนั่งให้ดีสํารวมจิตให้ดีตั้งสติให้ดีแล้วก็สาธยายด้วยความรู้สึกที่สมบูรณ์ก็เป็นการสาธยายที่ดี ปะเหมาะมันซึมทราบในบทสาธยายนั้นเข้าใจในธรรมมันก็พอใจแล้วก็ปราโมดบันเทิงก็ปีติแลก็ปัดสัทธิคือจิตสงบลงไปแล้วก็เป็นความสุขม <c oughs> ันก็เกิดสมาธิ <c oughs> เกิดยะท้าภูตยาลัทัศนะ เราจึงถือว่าแม้ในโอกาสแห่งการทําวัดเช้าเย็นนี่มันก็มีการสาธยายทรรวมอยู่ด้วยในสาธยายนั่นก็เป็นทางแห่งมิมุตทางหนึ่งในห้าทางนั่นค่อยทำให้ดีที่สุดมันจะเพิ่มความสว่างสวายแจม่มแจ้งเพิ่มขึ้นในขณะที่ทําวัดสาธยายบททาวัดหรือบทมนบทมนพิเศษบทอะไรก็ตาม นี่มันก็ได้เพิ่มขึ้นไปอีกแหละและจิตมันก็เป็นสมาธิเป็นสติอยู่ในบทที่สวดนั้นแล้วเพราะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องกิเลสไม่ต้องกลัวจะเกิดความคิดประเภทบุคคลตัวตนเราเขาอะไรหาคอ้เอาจิตผุกพันลงไปที่บทที่สวดสาธยายนี่เป็นประการที่หนึ่งที่เรียกว่าธรรมวัตรสวดมนต์มันมีความหมายอย่างนี้ อี่ประการที่สองจะเรียกว่าเป็นทำสมาธิน้อยๆในระดับน้อยเป็นสมาธิระดับน้อยกันเป็นหมู่ๆก็ได้ทั้งหมู่เลยเพราะว่าคนที่จะสวดออกไปอย่างถูกต้องมันต้องมีสมาธินะันต้องมีจิตเป็นสมาธิหรือสมาธิในสิ่งที่สวดในเสียงที่สวดในเสียงที่ได้ยิน จิตก็ไม่พุ่งสั้นนี้ไปอื่นถ้าเราทำได้ในเรื่องนี้ก็คือการปฏิบัติีฝึกจิตให้แน่วแน่อยู่กับสิ่งที่สวดเธอนั่งสวดปากเธอว่าแต่ใจไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อย่างนี้ไม่ไม่มีสมาธิเพราะจิตอยู่กับบทที่สวดจนตลอดสิ อย่าให้เป็นว่าในระหว่างที่สวดอยู่นั่นแหละจิตนี้ไปเที่ยวที่โน่นจิตนี้ไปเที่ยวที่นี่ปากมันว่าได้เพราะมันเคยชินนะอย่างนี้ไม่มีสมาธิแล้วไอ้ปากที่ว่านั่นต้องว่าด้วยจิตที่เป็นสมาธิอยู่ในบทที่ว่าตั้งแต่ต้นจนจบอย่าให้เป็นว่าปากมันก็ว่าอยู่ว่าตามความเคยชินก็ถูกต้องแต่จิตไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้สังเกตด้วยดี ถ้าใครมันอยู่ในลักษณะอย่างนี้ก็ให้รู้เถอะว่ายังไม่พอยังไม่ถูกต้องจัดการกันเสียใหม่กรับปรุงตัวเองเสียใหม่ให้เป็นว่าตั้งแต่ลงมือทําวัดจนจบทําวัดนี่จิตไม่เคยหนีไปไหนอยู่แต่กับบทที่สวดนี่เท่านั้น <c oughs> นี่เขาเรียกว่าทําสมาธินี่ในในตัวนะเป็นสมาธิอัตโนมัติ ไอเรื่องสมาธินี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยมันเป็นเรื่องขึ้นหนึ่งก็ไปแล้วศีลสมาธิปัญญาท่านขอให้ได้ผลชัดเจนลงไปว่าเมื่อทําวัดสวดมนนีก็เป็นการทําสมาธิชนิดหนึ่งรวมอยู่ด้วยทํากันเป็นมูเลยทั้งหมูเลยลต่างคนต่างก็กําหนดแต่ไอสิ่งที่สวดเสียงที่สวด ไม่พุ่งสร้นไปไหนก็เป็นสมาธิได้เหมือนกันแม้จะเป็นสมาธิน้อยๆมันก็เป็นอะไรเป็นปัจจัยที่จะทำให้ได้สมาธิที่มากขึ้นไปสูงขึ้นไปยิ่งขึ้นไปได้นั้นเรงตั้งกิดได้ตั้งแต่ลงมือสวดจนกว่าจะสวดเสร็จจงเป็นสมาธิอยู่ในเสียงที่สวดนั้นตลอดเวลา จะให้จิตนี้ไปทเที่ยวเสีที่อื่นตั้งหลายสิบแห่งก็่าจะสวดธรรมวัดจบปากสวดว่าไปได้ตลอดแต่จิตนี้ไปเที่ยวที่อื่นเสียหลายสิบครั้งอย่างนี้ล่มละลายไม่ได้อานิสงส์ส่วนที่เรียกว่าสมาธินนี่เป็นเรื่องที่สองที่เรื่องที่สามก็ให้เราสวดธรรมวัดเนี่ยเป็นพุทธานุสติ เพราะว่าเมื่อเรารู้คำแปลต้องบทที่สวดทราบในพระคุณของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงอย่างต้องแคล่วอยู่แล้วเอาเพราะปากของเราว่าพระคุณอน,นั้นออกไปว่าอารหังก็ดีสรรมารสมุทโธก็ดีวิชาจะสัมปันโนก็ดีสุขโตก็ดีโลกวิทูก็ดีขอให้รู้สึกในคุณของพระพุทธเจ้าอย่างนั้นจริงๆ มีพระคุณของพระพุทธเจ้ามาอาบรถอยู่ที่จิตใจของเราเมื่อเราว่าออกไปคำใดคำหนึ่งและเมื่อเราว่าบทของพระธรรมก็ขอให้ความหมายแห่งพระธรรมบทนะั้นมาอาบรถอยู่ที่จิตใจของเราก็ได้หรือว่าเรามีความหนักแน่นแน่นแฟนย่ำลงไปในเรื่อง ของพระธรรมบทนั้นยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกทีที่เราสวดบทพระธรรมคุณอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเราสวดบทของพระสงฆ์ mm. ก็ให้รู้จักคุณของพระสงฆ์คือมนุษย์ธรรมดาที่สามารถเปลี่ยนเป็นอริยบุคคลได้ และมีคุณสมบัติเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาหันได้เพื่อว่าจะได้รู้สึกว่าแม่เราก็เหมือนกันไม่ไม่อยู่นอกวิสัยไม่ไม่เหลือวิสัยที่เราจะเป็นเช่นนั้นได้ถ้าเราสวดบทสังคคุณเพราะฉะนั้นจิตใจของเราก็จะแจม่มแจง้งชัดเจนในพระพุทธคุณธรรมคุณสังคคุณยิ่งขึ้น หรือว่าถ้า,ถ,าถ้าทำได้มากกว่านั้นพระคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะมาอาบย้อมจิตใจของเราให้เยือกเย็นเนี่จึงเป็นเหมือนกับว่าเราเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกเวลาที่เราทำวัดเช้าเย็นนี่ก็เยอะแยะไปหมดแล้วมันจะสูงสุด ทั้งคุณค่าที่เราได้ประพฤติปฏิบัติเราสวดมนต์ทำวัดที่บ้านนไม่สะดวกแล้วทำไม่ได้ดีเมื่อเราโอกาสลีกออกมาบำเพ็ญชีวิตอย่างนี้เราต้องทำได้ดีดังนั้นเราอย่าได้ละโอกาสอันนี้เสียจงพยายามควบคุมสติสัมปชัญญะตัง้งจิตทำให้ มีการทำวัดตรวจมุนที่ดีที่สุดเต็มร้อยเปอร์เซนต์เลยเหมือนกับว่าเราพบพระพุทธเจ้าทั้งเช้าทั้งเย็นอาบรดโดยพระคุณของพระพุทธเจ้าทั้งเช้าทั้งเย็นและได้ทำสมาธิในเสียงของพระธรรมในคุณของพระธรรมของพระสงฆ์ทั้งเช้าทั้งเย็น และเราก็ได้สาธยายท่องจำบทพระธรรมต่างๆที่ควรจะสาธยายท่านขอให้ทำได้อย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างนี้ในสามอย่างนี้ที่ว่ามาแล้วคือเป็นการสาธยายที่เป็นโอกาสที่จ,จิตใจสงบระงับและได้มีโอกาสทํามสมาธิ <c oughs> ในเสียงที่สวดในธรรมะที่นึกระลึกนึกถึง นี่สองในสามก็ให้ได้อาบรถโดยประคุณของพระพุทธธรรมประสงค์ในเมื่อเราสวพดบทพระพุทธคุณถ้าเราสวดธรรมะบทอื่นๆก็ขอให้ความหมายธรรมะนั้นจเจริญขึ้นในใจของเราฝังแน่นลงไปในใ,นใจของเรา<ม>ยิ่งยิงขึ้นไปนี่เพียงแต่ทรรมวัดเช้าเย็นที่ทำกันจริงจังถูกต้องนี่ก็มีประโยชน์มหาศาลอย่างนี้แล้ว ก็ให้เธอพยายามทำวัดเช้าเย็นในลักษณะอย่างนี้ด้วยไปจนกว่าจะหมดโอกาสคือจะลาสึกขาลาสิกมันจะถ้าทำแล้วก็ขอให้ทำร้อยเปอร์เซนดีที่สุดร้อยเปอร์เซนแล้วมันจะเปลี่ยนจิตใจของเธอ ให้เป็นอย่างคนละคนเลยแล้วมันจะให้ผลตอบแทนแก่เธอคือมีความสุขด้วยมีความรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยสามารถบังคับตัวเองเหมือนกับที่บังคับตลอดเวลานี่ไปตลอดชีวิตเลยสามารถควบคุมจิตใจบังคับสติบังคับกิเลสบังคับอะไรต่างๆได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดชีวิตเลย เพียงเท่านี้ก็เป็นประโยชน์มหาศาลนะที่เราจะได้รับจากพระพุทธศาสนาหรือที่จะได้รับจากความเป็นพุทธบริษัทของเราเราเป็นพุทธบริษัททั้งที่เราควรจะได้รับประโยชน์อันนี้เรานับถือพุทธศาสนาเป็นพุทธมามะกะก็ให้ได้รับประโยชน์อันนี้ แม่สุดแต่ว่าเป็นมนุษย์ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ต้องได้เป็นมนุษย์ที่ดีคือควบคุมความทุกข์ได้อย่าให้ความทุกข์มาเกิดกับเราให้จิตใจของเรามันอยู่สูงเหนือความทุกข์มันก็สมชื่อว่าเป็นมนุษย์คือผู้ที่มันมีจิตใจสูงยู่เหนือความทุกข์ไม่ต้องมานั่งเป็นทุกข์ร้องไห้ ยินดียินร้ายหัวเราะร้องไห้สลับกันไปเหมือนกับคนบ้าไอ้นั่นมันต้องตัดออกไปอาการแห่งคนบ้าเดี๋ยวยินดีเดี๋ยวยินร้ายเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้เนี่มันไม่ใช่อาการแห่งมนุษย์อที่มีจิตใจสูงคือมนุษย์ไม่ได้มนุษย์เป็นอย่างนั้นไม่ได้ <c oughs> นั่นเป็นคนธรรมดามากเกินไปเอาล่ะเป็นนั้นว่าเมื่อเธอ บวชเข้ามาเนี่ยสมาทานวัดปฏิบัติอยู่อย่างนี้กคขอยมันเป็นการประพฤติปฏิบัติทุกวินาทีทุกอิริยาบททุกทางตาตาหูจมูกลิ้นกายใจ <c oughs> <c oughs> พอถึงเวลาที่จะทำวัดสวดมนต์ก็เธอก็ทำให้ได้พ้นอย่างที่ว่ามาสามประการนั้นเวลาที่จะเดินศึกษาก็ให้ได้รับประโยชน์ คุ้มค่ากันเวลาพักผ่อนมันก็พักผ่อนด้วยจิตที่สงบไม่มีนิวนรณ์รบกวนแม้แต่จะกินอาหารจะอาบน้ำจะถ่ายจาระปัสสาวะจะทำอะไรก็เต็มอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะเต็มอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะอย่าให้เกิดช่องว่างโง่ว่าเป็นตัวกูของกูอย่างนั้นอย่างนี้ กินอร่อยบ้างกินไม่อร่อยบ้างอาบน้าสบายบ้างอาบน้าไม่สบายบ้างแม้แต่จะถ่ายจาราปสสามว่าก็เกิดอารมณ์ร้ายอารมณ์ฉุนเพียวดังนั้นอย่างนี้ไม่ได้อย่างใจก็แล้วแต่เธอเป็นเรื่องผิดทั้งนั้นถ้ามันปกติอยู่ได้เยือกเย็นอยู่ได้จิตปกติอยู่ได้แล้วก็ถูกแล้วนั้นเมื่อถึงเวลาที่จะทำอะไรในระหว่างนี้จงทำไ้ดีที่สุด เวลาที่จะทําวัดชาวัดเย็นก็ดีเวลาที่จะฟังบรรยายก็ดีเวลาที่จะไปทํากิจส่วนตัวก็ดีไม่จะต้องไปทํางานต่ําๆถ้าจําเป็นจะต้องทําจะไปช่วยเก็บกวาดล้างทูก,นะก็ต้องมีใจิตใจที่เยือกเย็นเต็มอยู่ด้วยสติสมัชัญญาไม่ไม่ยินดียินร้ายเหมือนที่เคยมีแต่การก่อนนี่เราตั้งใจจะพูดในวันนี้ก็เพียง เฉพาะเรื่องจะทำวัดสวดมนต์อย่างไรจึงจะเป็นการปฏิบัติธรรมะที่สมบูรณ์คอยตั้งใจทำอย่างนั้นนั่งให้ถูกต้องคือให้มันสะดวกให้มันมั่นคงสำหรับที่จะมีจิตใจมั่นคงสำหรับที่จะดำรงสติเฉพาะหน้าแล้วก็ ทำวัดหรือสวดมนต์หรือถ้าจะยักไปเป็นผู้ฟังไม่สวดก็ยังได้เราจะไม่สวดเองเราจะนิ่งฟังโดยจิตเป็นสมาธิแนวแน่อย่างที่ว่ามาแล้วนั้นมันก็ได้เหมือนกันถ้าจะสวดก็ได้จะสวดรือจะไม่สวดก็อย่าพุ่งซ้านอย่าใจลอยให้มีสมาธิแนวแน่าอยู่ในเสียงที่ได้ยินเป็นการสวด รู้ความหมายแห่งถ้อยคำนั้นแล้วก็ซึมซาบใจของเราเพราะเป็นเรื่องของพระคุณของพระพุทธเจ้าของพระธรรมและของพระสงฆ์บางทีหยุดฟังเขาสวดมันก็ได้ผลลึกซึ้งกว่าก็ได้จะสวดเองก็ได้ถ้ามีสติสัมปชัญญะมันก็ไม่เสียหายอะไรมันก็สวดก็ได้ทำจิตกำหนดในการสวดเป็นสมาธิก็ได้ อ่าซึมซาบในข้อความที่สวดนั่นพร่องกันไปก็ได้แต่ในวันแรกๆคงจะทำยากหน่อยพอทำไปหลายหลายวันแล้วมันก็ทำได้พร่องๆกันไปในหลายความหมายอย่างนี้เป็นการสาธยายความจำกอดได้เป็นการทำสมาธิก็ได้เป็นการาดื่มดำอยู่ในรถของพระพุทธกระทำกระสงก็ได้ขอให้มีการทำวัดสวดมวนต์เช้าเย็น ที่เป็นประโยชน์สูงสุดอย่างนี้จนกว่าจะถึงวันลาสิกขาสิ่งที่ตั้งใจจะพูดวันนี้เวลานี้ก็มีเรื่องเดียวคือว่าให้ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนี้ให้ดีให้ได้รับประโยชน์เต็มที่อันและก็ยุติการบรรยายแล้วเพื่อเธอทั้งหลายจะได้ทำการตรวจมน่าทำวัด ชาวธวัดเจนนี้ต่อไป